สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี ผู้เล่นใหม่อาจจะมีความสงสัยว่าทำไมไปที่ Truck Dealer เพื่อจะซื้อรถแล้วมีรถอยู่ยี่ห้อเดียวทำไมไม่มีหลายยี่ห้อเหมือนของคนอื่น อย่างของผมเนี่ยมีอยู่สองยี่ห้อ แต่ในแผนที่จะโชว์อยู่สามจุด เพราะว่ามียี่ห้อ Mack อยู่สองจุด เพราะว่ามันคนละเมืองกัน ที่ของคุณมีอยู่ยี่ห้อเดียวก็คือ คุณขับเจอโชว์รูมรถแค่ที่เดียว ถ้าอยากซื้อรถหลายๆยี่ห้อให้ขับผ่านหลายๆเมือง แล้วให้สังเกตตรงเครื่องหมายคำถามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโชว์รูมรถอยู่ที่เมืองเมืองนั้น อย่างเช่นตรงนี้จะเป็นมันอ่านว่าอะไร สโปคาเน่ สโปเคน เบลลิงแฮม อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะมี ทาโคม่านี่ก็น่าจะมี ถ้าเราเคยขับผ่านเมืองไหน เราจะสามารถวาร์ปหรือ fast travel ไปได้ แต่เกมนี้จะเรียกว่า quick travel ตรงนี้ จุดใหญ่ๆ วงกลมสีเทาๆเนี่ย เราสามารถวาร์ปไปได้ ก็คือผมเคยขับผ่านมาแล้ว ที่มันขึ้นกลางจอว่า Discover เมืองนั้นเมืองนี้ ก็คือสามารถวาร์ปไปได้ เมื่อกี้มีเครื่องหมายคำถามตรงเมืองทาโคม่าตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ มันไกลเกิน ผมสามารถวาร์ปไปเมืองใกล้ๆ ที่ซีแอตเทิลได้ เดี๋ยวลองจะไปดูตรงนี้ว่าจะมีโชว์รูมจริงๆไหม มันก็จะมีราคาวาร์ปอยู่ เมืองยิ่งไกลจากรถเราก็จะยิ่งเสียตังค์เยอะ สมมุติว่าอันนี้เมืองตรงนี้ใกล้ๆ มันจะขึ้นราคาตรงกลางจอนี่ สองร้อยหกสิบห้า แค่เอาเมาส์ชี้ราคามันก็ขึ้นว่าค่าวาร์ปเท่าไหร่ ถ้าใครไม่อยากวิ่งรถเปล่าๆให้เสียเที่ยว เวลาไปเมืองเมืองนั้นก็หางานสักงานหนึ่งก็ได้ ไปที่ Job Market ถ้ามีรถเป็นของตัวเองก็เลือก Fleet Market ก็ได้ ถ้าไม่มีรถเป็นของตัวเองก็ Quick Job ตรง Search เนี่ยให้คลิกแล้วก็ Search ชื่อเมืองใช่ไหม ทาโคม่า มันจะขึ้นปลายทาง ปลายทางที่จะไปทาโคม่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Quick Job นะ อันแรกเนี่ยมันอยู่ไกล มันเริ่มจากตรงนี้แล้วก็มาเมืองทาโคม่าซึ่งมันไกล ถ้าเมืองไหนอยู่ใกล้กว่า เราก็วาร์ปไปเมืองนั้นแล้วขับไปเองดีกว่า ถ้างานมันไม่มีจริงๆอะนะ ไปที่ World Map ถ้าใครจะขับไปเองโดยไม่รับงานอะไรต่างๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Seattle จะไปที่ทาโคม่า ถ้าใครไม่ขึ้นชื่อเมืองให้กดตรงนี้ Map Legend แล้วก็เลือก City Name ติ๊กถูก แล้วให้เลือกอันนี้ด้วย Undiscover Point มันจะเป็นเครื่องหมายคำถามขึ้นมา ให้เรารู้ว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจ ทาโคม่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะปัก จี พี เอส คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ใกล้ๆ เหมือนจะใกล้ๆนะ อ่า เห็นไหม Discover Tacoma ตรงนี้ นี่ไง ถึงแล้ว เนี่ย เราต้องขับผ่านนะ Peterbilt Truck Dealer Discover นี่คือยี่ห้อ Peterbilt มันต้องขับผ่านเอง หรือไม่ก็เหมือนจะมี mod อยู่มั้ง mod เปิด map เปิดแผนที่ เปิดยี่ห้อรถเนี่ย น่าจะมีอยู่แหละ ไม่ต้องขับเข้าไปในโชว์รูมก็ได้ แค่ขับผ่าน เราก็กด อี เอส ซี Truck Dealer หมายแล้วก็จะเพิ่มมาหนึ่งจุด คลิกตรงนี้แล้วก็ Visit ถ้าอยู่ไกลจากโชว์รูม สมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะซื้อรถแม็กก็ได้ คลิกที่โชว์รูมนั้นๆ แล้วก็ Visit Truck Dealer เราก็จะสามารถเลือกซื้อได้เลย แต่ถ้าขับมาถึงหน้าโชว์รูมแบบนี้แล้วก็ ขี่เข้าไปข้างในก็ได้ มันจะเป็นรูปหัวลากแบบนี้ มาข้างหลังนั่นน่าจะเป็นรับงาน ถ้ามาถึงโชว์รูมแล้วก็เอาหัวลากเข้าไปจอดในวง กด Enter Peterbilt ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ